สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 2099 โอกาสและอันตราย จางลั่วเฉินไม่รีบร้อนที่จะออกไปหลังจากผลักสตรีพันดาราออกจากหลุม เขากลับยืนขึ้นและมองดูก้นหลุมแทน ด้วยความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาในปัจจุบัน แม้แต่อาวุธเซียนพันอักขระก็สามารถทำอันตรายของเขาได้น้อยมาก อย่างไรก็ตาม เมื่อเขาตกลงไปในหลุม หลังของเขาก็เจ็บปวดอย่างมาก เขาไม่รู้ว่าเขาโดนอะไร ขณะที่จางลั่วเฉินมองไปรอบๆเขาก็พบวัตถุที่ทำร้ายเขาทันที จึงหยิบมันขึ้นมา มันเป็นหินรูปเพชรสีแดงเข้มขนาดเท่ากำปั้น ซึ่งดูราวกับว่ามันเปียกโชกไปด้วยเลือด เมื่อมองแวบแรก เขาพบว่าไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับมัน หลังจากที่จางลั่วเฉินแน่ใจว่าเขาไม่พลาดสิ่งใดเลย เขาก็ขยับตัวและปรากฏตัวขึ้นนอกหลุม เมื่อสตรีพันดาราเห็นหินรูปเพชรในมือของจางลั่วเฉิน ก็มีแสงแวบวาบขึ้นมาในดวงตาของนาง นางพุ่งเข้าใส่เขาทันที โดยอยากจะแย่งก้อนหินออกไป จางลั่วเฉินหลบนาง โดยพุ่งไปด้านข้างห่างออกไป3 เมตรและยิ้ม คู่มั่นที่รักของข้า เจ้าสามารถขอมันได้ถ้าเจ้าต้องการมัน คู่มั่นของเจ้าไม่ได้ขี้เหนียวขนาดนั้น ทำไมเจ้าถึงต้องเข้ามาแย่งด้วยล่ะ เมื่อเจ้าพูดเช่นนั้น ก็ให้ข้าเถิด นางเอื้อมมือไป ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ต้องบอกข้าว่ามีอะไรพิเศษเกี่ยวกับหินก้อนนี้ หรือรอให้ข้าศึกษามันอย่างละเอียด นอกจากนี้นี่ไม่ใช่ลักษณะที่เหมาะสมในการขอบางสิ่งบางอย่างจากคู่หมั้นของเจ้า จางลั่วเฉินกำลังเล่นกับหินรูปเพชรในมือของเขาอย่างขณะพูด สตรีพันดาราอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหงุดหงิดเมื่อได้ยินเขา นับตั้งแต่นางได้พบกับจางลั่วเฉิน นางก็เป็นคนที่พ่ายแพ้หรืออับอายมาตลอด นางไม่เคยสามารถใช้ประโยชน์จากเขาได้ นางต้องการหาโอกาสเอาชนะเขาจริงๆ สตรีพันดารากัดฟันของนางด้วยความโกรธ จากนั้นนางก็สงบสติอารมณ์อย่างรวดเร็ว กรอกตาไปที่จางลั่วเฉินและพูดว่า หินในมือของเจ้าทำมาจากพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งต้นกำเนิดอันบริสุทธิ์ มีประโยชน์ในการฝึกฝนเส้นทางแห่งต้นกำเนิดเท่านั้น มันไม่มีประโยชน์สำหรับเจ้าหรอก ไม่เพียงแต่พลังศักดิ์สิทธิ์ที่เหลืออยู่จากสงครามแห่งเทพเจ้าจะไม่สลายไป แม้หลังจากผ่านไป100,000 ปี มันยังคงควบแน่นเป็นสสาร มันน่าทึ่งมากเลยเนี่ย จางลั่วเฉินกล่าวพร้อมกับมีแสงแวบวับในดวงตาของเขา หลังจากนั้นจางลั่วเฉินดูเหมือนจะครุ่นคิดอะไรบางอย่าง จากนั้นเขาก็จ้องมองไปยังหลุมที่มีขนาดแตกต่างกันเหล่านั้น เขาปรากฏตัวถัดจากหลุมเล็กๆใกล้ๆในพริบตา มันคล้ายกับหลุมที่เขาเคยตกลงไป ลึกประมาณ 30 เมตร หลุมนั้นมืดมากจนเขาสามารถพึ่งพาดวงตาประทับเทพของเขาที่มองเห็นได้ชัดเจน ในไม่ช้าจางลั่วเฉินก็จ้องมองไปยังวัตถุที่อยู่ก้นหลุม เขาเอื้อมมือออกไปหยิบมันออกมา มันเป็นหินหลุมรูปเพชรสีแดงเข้มอีกก้อนหนึ่ง ยังมีอีกเหรอ แววตาประหลาดใจปรากฏขึ้นในดวงตาของสตรีพันดารา ช่วงเวลาต่อมาสตรีพันดาราก็คิดอะไรบางอย่างได้อย่างคลุมเครือ นางพุ่งไปข้างหน้าและปรากฏตัวถัดจากหลุมอื่น เช่นเดียวกับจางลั่วเฉิน นางก็หยิบวัตถุออกมาจากหลุมเช่นกัน มันเป็นผลึกแปลกๆที่ส่องแสงสีเงินและมีลวดลายที่ซับซ้อนมากมายอยู่ข้างใน มันเป็นผลึกที่เกิดจากพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งมิติ สตรีพันดารากล่าวด้วยเสียงแผ่วเบา จางลั่วเฉินถูกล่อลวงทันทีที่เขาเห็นผลึกในมือของนาง เขาพึมพำว่า พลังศักดิ์สิทธิ์แห่งมิติและต้นกำเนิดที่เหลืออยู่ในบริเวณนี้น่าจะมีมากมายมหาศาล มันไม่จางหายไปตามกาลเวลา พลังศักดิ์สิทธิ์ตกผลึกหลังจากการตกตะกอนแทน หลุมเหล่านี้อาจเป็นผลจากการตกตะกอนของพลังศักดิ์สิทธิ์ สตรีพันดาราพยักหน้าและกล่าวว่า มันควรจะเป็นเช่นนั้น หากพลังศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองส่วนใหญ่ไม่ตกตะกอนเราคงเสียชีวิตทันทีที่เราก้าวเข้ามาในบริเวณนี้ ก่อนหน้านี้แม้ว่าพลังศักดิ์สิทธิ์ต้นกำเนิดที่ตกค้างอยู่ในอากาศที่โจมตีพวกเขาจะอ่อนแอมาก แต่พวกเขาก็เกือบจะได้รับความเสียหายอย่างมาก ดังนั้น หากมีพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งต้นกำเนิดจำนวนมาก ก็จะไม่มีทางรอดได้แม้ว่าจะมีการปกป้องจากไข่มุกต้นกำเนิดก็ตาม อาจมีผลึกพลังศักดิ์สิทธิ์อยู่ในหลุมเหล่านี้ ในเมื่อพวกเราไม่สามารถออกไปได้ทำไมเราไม่รวบรวมผลึกศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ก่อนตอนนี้ล่ะ ข้าจะผลึกมิติในขณะที่เจ้า รับผลึกต้นกำเนิดไป เจ้าคิดว่ายังไงอะ จางลั่วเฉินแนะนำ ขณะที่เขาพูด เขาก็โยนผลึกพลังศักดิ์สิทธิ์ต้นกำเนิดสองอันที่อยู่ในมือของเขาออกมา สตรีพันดาราเอื้อมมือออกไปจากพวกมัน ในเวลาเดียวกัน นางก็โยนผลึกพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งมิติให้กับเขาและพูดว่า เราจะทำตามที่เจ้าบอก การเผชิญหน้าเช่นนี้เป็นโอกาสที่หาได้ยาก คงไม่มีใครอยากพลาด หลังจากตัดสินใจแล้ว จางลั่วเฉินและสตรีพันดารา ก็เริ่มตามล่าผลึกในหลุมแล้วหลุมเล่า แน่นอนว่าทั้งคู่ยังคงระมัดระวัง ท้ายที่สุดแล้วบริเวณนี้ก็แปลก และทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก ไม่นานนัก ทั้งสองก็ค้นหาหลุมหลายสิบหลุม มีเส้นผ่านศูนย์กลางตั้งแต่ 1-10 เมตร ทั้งหมดตั้งอยู่ที่ขอบของบริเวณ ไม่ใช่ทุกหลุมที่มีผลึกศักดิ์สิทธิ์ ถ้าให้แม่นยำยิ่งขึ้น มีเพียงหลุมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่ 3 เมตรขึ้นไป จะมีผลึกอยู่ในด้านล่าง สำหรับหลุมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางน้อยกว่า 3 เมตร พบว่ามีพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังควบแน่นอยู่ที่นั่น อย่างไรก็ตาม ไม่เหมือนกับพลังศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในอากาศ พวกมันอ่อนโยนมากจนตกผลึกในภายหลังจากฝนตกระยะหนึ่ง นอกจากนี้ยิ่งเส้นผ่านศูนย์กลางของหลุมมีขนาดใหญ่เท่าใด ก็ยิ่งลึกมากขึ้นเท่านั้น ดูเหมือนว่าหลุมเหล่านี้จะจมลงไปอีก เพราะไม่สามารถต้านทานแรงกดดันจากพลังศักดิ์สิทธิ์ได้ หลังจากที่พวกเขาค้นหาหลุมที่ขอบแล้ว จางลั่วเฉินและสตรีพันดารา ก็เดินลึกเข้าไปในบริเวณ เพื่อหาหลุมที่ใหญ่ขึ้นและลึกยิ่งขึ้น ด้วยการใช้วิชามิติ จางลั่วเฉินหยิบผลึกพลังศักดิ์สิทธิ์ขนาดเท่าศีรษะทารกออกมาจากหลุมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 30 เมตร ผลึกพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งต้นกำเนิดอีกอันหนึ่งแล้ว มีเยอะมากเลยนะเนี่ย จางลั่วเฉินส่ายหัว และโยนผลึกพลังศักดิ์สิทธิ์ในมือของเขาไปให้สตรีพันดารา พวกเขาค้นหาหลายร้อยหลุมและพบผลึกพลังศักดิ์สิทธิ์ 236 ชิ้น 174 ชิ้น เป็นผลึกศักดิ์สิทธิ์ต้นกำเนิด มีเพียง 62 ชิ้นเท่านั้นที่เป็นผลึกพลังศักดิ์สิทธิ์มิติ ซึ่งใหญ่กว่า1 ใน 4 ของทั้งหมดเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หลังจากที่จางลั่วเฉินซ่อนตัวอยู่ห่างจากผลึกพลังศักดิ์สิทธิ์ขนาดมหึมาแห่งมิติ สตรีพันดาราก็มีรอยยิ้มที่สดใสยิ่งขึ้น ดูเหมือนว่าการติดตามเจ้าก็ไม่ได้แย่ไปซะหมดนะข้าสามารถโชคดีได้เป็นครั้งคราว การฝึกฝนเส้นทางนิรันดร์นั้นยากเกินไป ด้วยผลึกพลังศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ นางสามารถบรรลุระดับที่สูงขึ้นในเส้นทางแห่งต้นกำเนิดได้อย่างง่ายดาย จางลั่วเฉินมองไปที่สตรีพันดารา เมื่อเขากำลังพูดอะไรบางอย่าง จิตใจของเขาก็ทำให้เขาสั่นสะเทือน และความรู้สึกที่เป็นลางร้ายก็เกิดขึ้นในตัวเขา แผ่นดินก็สั่นสะเทือน การสั่นเริ่มรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จางลั่วเฉินและสตรีพันดาราทั้งคู่ต่างก็ตื่นตัวสูง พวกเขาตระหนักว่าอาจมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้น มิตินั่นบิดเบี้ยว แหล่งที่มาคือ หลุมในพื้นที่ตอนกลาง จางลั่วเฉินพูดด้วยท่าทางมุ่งความสนใจ ในหลุมที่พื้นที่ส่วนกลางเป็นขนาดใหญ่มาก มีเส้นผ่าศูนย์กลางยาวกว่า 240 เมตร ภายในมืดมิด และไม่มีใครสามารถสำรวจพวกเขาได้ด้วยพลังสมาธิได้ ไม่มีใครรู้ว่ามันลึกแค่ไหน ตุ้ม พลังงานอันสะพรึงกลัว ถูกปล่อยออกมาจากหลุมที่ใหญ่ที่สุด มันดูดพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ลอยอยู่ในอากาศ พลังงานนั้นแข็งแกร่งมากจนสามารถดึงจางลั่วเฉินและสตรีพันดาราเข้ามาใกล้หลุมในบริเวณใจกลางมากขึ้น หลุมนั้นเหมือนกับปากที่เปิดอยู่ของสัตว์ร้ายที่ตื่นจากการหลับไหลอันยาวนาน จางลั่วเฉินและสตรีพันดาราต้องการต้านทานแรงดึงดูด แต่พวกเขาทำไม่ได้ ทันใดนั้นพวกมันก็ถูกดูดเข้าไปในหลุมพร้อมกับพลังศักดิ์สิทธิ์จำนวนมาก หลุมนั้นมืดสนิท พวกเขาไม่เห็นนิ้วของพวกเขา โดยไม่ได้รับความช่วยเหลือจากแรงภายนอก พวกเขาก็ล้มลงทันที ตุ้ม ไม่นานหลังจากนั้น พวกเขาก็ตกไปในก้นหลุม กระแทกอย่างแรงบนพื้นแข็ง คราวนี้จางลั่วเฉินไม่ได้ริเริ่มที่จะอุ้มสตรีพันดารา แต่นางยังตกอยู่ในอ้อมแขนของเขา เขากลายเป็นท่าจอดเรือของนางอย่างแท้จริง แม้ว่าร่างกายของจางลั่วเฉินจะแข็งแกร่ง แต่ผลกระทบจากการร่วงลงมาตรงๆ แบบนี้ทำให้เขาสับสน เขารู้สึกเหมือนร่างกายของเขากำลังจะพังทลาย ทำไมเจ้าไม่ลุกขึ้นนะ เจ้าพยายามจะบดขยี้ข้าอย่างนั้นเหรอ จางลั่วเฉินกล่าวด้วยความหงุดหงิด สตรีพันดาราลุกขึ้นยืนทันทีเมื่อนางกลับมามีสติสัมปชัญญะ รูปลักษณ์แปลกๆแวบขึ้นมาในดวงตาของนาง ในช่วงเวลาสั้นๆ นางได้สัมผัสใกล้ชิดกับจางลั่วเฉินถึง2 ครั้ง ศัตรูถูกลิขิตให้มาปะทะกันจริงๆ ดวงอาทิตย์สีทองแห่งการทำลายล้าง บินออกมาจากร่างของจางลั่วเฉิน มันเปล่งแสงสีทองเจิดจ้า ขจัดความมืดมิดและส่องสว่างก้นหลุม ไม่เหมือนหลุมอื่นๆ ก้นของหลุมนี้กว้างใหญ่มาก มีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า 3 กิโลเมตร มีอุโมงค์มากมายอยู่รอบๆ นำไปสู่จุดหมายปลายทางที่ไม่รู้จัก ช่างเป็นการปราบปรามมิติที่แข็งแกร่งจริงๆ ข้าไม่สามารถกระโดดให้สูงขึ้นได้เลย ไม่ต้องพูดถึงการบินและใช้เคลื่อนย้ายมิติ ดวงตาของจางลั่วเฉินเคร่งขรึม นั่นหมายความว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะออกจากหลุมที่ใหญ่และลึกขนาดนี้ สตรีพันดาราขมวดคิ้วและกล่าวว่า การปราบปรามพลังสมาธิที่นี่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น พลังสมาธิของข้าสามารถเดินทางห่างจากข้าได้เพียง 300 เมตรเท่านั้น แม้แต่การหมุนเวียนของปราณเซียนก็ชะลอตัวลงมาก เมื่อสักครู่นี้นางมีความสุขที่ได้รับผลึกพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งต้นกำเนิดจำนวนมาก นางไม่คาดคิดว่าจะเจอปัญหาใหญ่ในครั้งต่อไป มันเหมือนกับตกจากสวรรค์ลงนรกทันที แปลกนะ หลุมนี้ใหญ่สุด ทำไมไม่มีผลึกพลังศักดิ์สิทธิ์แม้แต่อันเดียวกัน จางลั่วเฉินรู้สึกสับสน ด้วยความช่วยเหลือจากดวงอาทิตย์สีทองแห่งการทำลายล้าง สภาพแวดล้อมที่ด้านล่างของหลุมก็ชัดเจน มันว่างเปล่า ไม่มีแม้แต่หินธรรมดาธรรมดา นับภาษาอะไรกับผลึกพลังศักดิ์สิทธิ์ พูดตามหลักเหตุผลแล้ว พลังศักดิ์สิทธิ์ที่ตกตะกอนในหลุมนี้น่าจะยิ่งใหญ่ที่สุด ถ้ามันตกผลึก ขนาดของผลึกพลังศักดิ์สิทธิ์จะยิ่งใหญ่มาก สตรีพันดาลามองไปรอบๆและกระซิบว่า บางทีนี่มันอาจจะอยู่ในอุโมงค์แห่งหนึ่ง ฮะ พลังศักดิ์สิทธิ์จำนวนมหาศาล จากมิติต้นกำเนิดกำลังลงมาด้วยความเร็วสูง เรารีบออกเดินทางกันเถอะ จู่ๆสีหน้าของจางลั่วเฉินก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย ขณะที่เขาพูด เขาก็พุ่งไปในทิศทางเดียวให้เร็วที่สุด เมื่อเห็นสิ่งนี้สตรีพันดาราก็ไม่ลังเลและเดินตามไปทันที ขณะนี้นางอยู่ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยอันตรายที่ไม่รู้จัก ดังนั้นจึงเป็นการดีกว่าสำหรับนางที่จะอยู่กับจางลั่วเฉิน มิฉะนั้นหากนางประสบปัญหาใดๆจริงๆ นางอาจจะไม่สามารถจัดการกับมันเพียงลำพังได้ มีเสียงดังก้อง ทันทีที่ทั้งสองจากไป พลังศักดิ์สิทธิ์อันน่าสะพรึงกลัวก็พุ่งลงมาจากด้านบน มันแข็งแกร่งกว่าพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งต้นกำเนิดที่พวกเขาเคยพบมาก่อนกว่า100 เท่า พลังศักดิ์สิทธิ์ที่ล่องลอยแตกต่างอย่างสิ้นเชิง จากพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ตกตะกอน มันก้าวร้าวมาก และอาจคุกคามต่อมหาเซียนได้ ตอนนี้เราควรทำยังไงดี สตรีพันดาลาที่ฉลาดหลักแหลมไม่สามารถคิดอะไรได้ตอนนี้ จางลั่วเฉินคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่า เราจะข้ามสะพานนั้นเมื่อมาถึงแล้ว หลีกเลี่ยงปัญหาที่อยู่ตรงหน้าก่อน อุโมงค์บางแห่งดูเงียบสงบมาก เราสามารถเข้าไปซ่อนตัวในอุโมงค์ได้ในตอนนี้ ในขณะนี้ยังคงมีพลังศักดิ์สิทธิ์หลั่งไหลออกมาจากภายนอกอย่างต่อเนื่อง การอยู่ในพื้นที่เปิดโล่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งอย่างไม่ต้องสงสัย ทั้งสองเลือกอุโมงค์ที่เงียบสงบและพุ่งเข้าไปอย่างรวดเร็ว อุโมงค์นั้นกว้างขวาง ผนังดูหยาบมากราวกับว่าพวกมันถูกแกะสลักออกมา ทันทีที่ทั้งสองเข้ามา การแสดงออกของสตรีพันดาราก็เปลี่ยนไปอย่างไม่เป็นธรรมชาติ ทำไมข้าถึงมีความรู้สึกน่าขนลุก จางลั่วเฉินก็รู้สึกไม่ค่อยดีเช่นกัน ผมคงเข่าลุกไปจนสุดโดยไม่รู้ตัว เขามองเข้าไปในส่วนลึกของอุโมงค์และรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังมองดูเขาอยู่ ตุ้ม ทันใดนั้น มิติก็แตกเป็นช่องยาว3 เมตรกรงเล็บโปร่งใสยื่นออกมาจากรอยแตก เล็งไปที่จางลั่วเฉิน มันคืออะไรอะ ตุ้ม อุ้งเท้าโปร่งใสไม่สามารถต้านทานพลังสุดๆได้ และระเบิดทันที อย่างไรก็ตามไม่มีก้อนเลือดหรือเนื้อปลิวไปในอากาศกลับกลายเป็นผลึกโปร่งใสจำนวนนับไม่ถ้วน จางลั่วเฉินจ้องมองไปที่ผลึก การแสดงออกของเขาเปลี่ยนไป จริงๆแล้วพวกมันคือผลึกที่เกิดจากพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งมิติ ความแตกต่างก็คือผลึกเหล่านี้ไม่ได้แข็งขนาดนั้นพวกมันค่อนข้างจะถูกทำลายได้ง่ายกว่า แต่นั่นไม่ใช่จุดสิ้นสุดสัตว์ประหลาดดุร้ายพุ่งออกมาจากรอยแยกมิติมันดูเหมือนเสือดาวที่มีหนามแหลมที่ตัว มันโปร่งใสและให้ไอพลังอันทรงพลังออกมา อุ้งเท้าข้างหนึ่งของสัตว์ร้ายถูกทำลายแต่ตอนนี้มันงอกขึ้นมาใหม่และดูไม่เสียหายเลย พลังศักดิ์สิทธิ์แห่งมิติสามารถควบแน่นและกลายเป็นสัตว์ประหลาดได้ยังไง มันมีความโหดเหี้ยมขนาดไหน การแสดงออกของสตรีพันดาราเปลี่ยนไป อย่างไรก็ตามตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่จะคิดถึงคำถามเหล่านี้ สัตว์ประหลาดที่เปลี่ยนร่างจากพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งมิติได้เปิดการโจมตีที่น่าสะพรึงกลัวแล้ว จางลั่วเฉินยืนอยู่ด้านหน้าและส่งดวงที่สีทองแห่งการทำลายล้างออกไปโดยไม่ลังเลใจอย่างไรก็ตามสัตว์ประหลาดก็ฉลาดขึ้น หลังจากได้รับความเสียหายมันปล่อยพลังมิติอันทรงพลังออกมาจากร่างของมันซึ่งทำให้มิติที่อยู่ตรงหน้าแข็งตัวทันที จากนั้นสัตว์ประหลาดที่ก่อตัวจากพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งมิติก็เปิดปากของมันและปล่อยพลังมิติที่รุนแรงออกมาอีกรูปแบบหนึ่งก่อตัวเป็นพายุมิติที่น่าสะพรึงกลัว หัวใจของจางลั่วเฉินจมลงเขาไม่ได้คาดหวังเลยว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้จะสามารถใช้วิชามิติได้ตามต้องการ เรารีบถอยดีกว่า จางลั่วเฉินปล่อยพายุมิติออกมาในขณะที่เขาตะโกนด้วยเสียงต่ำ ตูมพายุมิติสองลูกที่แตกต่างกันปะทะกันอย่างรุนแรง มิติขนาดใหญ่แตกไปเป็นเสี่ยงและชิ้นส่วนมิติก็ถูกส่งปลิวไปทุกที่ คลื่นพลังแห่งมิติกระทบกับจางลั่วเฉินและทำให้ร่างกายของเขาสั่นอย่างแรง เขาส่งเสียงครวญครางอู้อี้และลอยไปข้างหลังด้วยความเร็วสูง ช่างเป็นพลังที่แข็งแกร่งจริงๆมันเทียบได้กับพลังของมหาเซียนที่ฝึกฝนเส้นทางมิติในขั้นไม่เหี่ยวเฉาเลย ขั้นไม่เหี่ยวเฉาเป็นเพียงขั้นแรกในระดับมหาเซียน หลังจากนั้นมีทั้งหมด5ขั้นได้แก่ ระดับร้อยห่วง ระดับพันโคอัน ระดับบัญชีอิชโช และระดับสูงสุดขอแทรกหน่อยนะครับระดับพันโคอันเนี่ยโคอันที่ว่านี่น่าจะหมายถึงหลักธรรมอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะแล้วก็บัญชีอิชโชเนี่ยน่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นที่หมายถึง 10,000 คนตาย1 คนเกิดน่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะลองแต่งคำที่สวยมาใช้เอาไว้เรียกระดับขั้นพวกนี้เดี๋ยวต้องมาคิดกันอีกทีหรือมีใครเสนอแนะก็ คอมเมนต์เสนอแนะมาได้เลย อ่ะมาต่อ แน่นอนว่ามีช่องว่างขนาดใหญ่ในความแข็งแกร่งในการต่อสู้แม้แต่ในหมู่มหาเซียนขั้นไม่เหี่ยวเฉาก็ตามความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของมหาเซียนที่เพิ่งเข้าไปสู่ขั้นไม่เหี่ยวเฉานั้นอ่อนแอกว่ามหาเซียนที่ฝึกฝนมาเป็นเวลาพันปีในขั้นไม่เหี่ยวเฉามากกว่า10 เท่า สำหรับระดับขั้นร้อยห่วง ไม่ใช่แค่มหาเซียนคนใดก็สามารถบรรลุได้ การบรรลุถึงขั้นนี้ต้องอาศัยโอกาสโชคดีนับไม่ถ้วน มหาเซียนสามารถก้าวข้ามได้โดยการทำลายพันธนาการที่ผูกไว้กับพวกเขาเท่านั้น การฝึกฝนของมหาเซียนนั้นยากกว่าขั้นราชาเซียน จางลั่วเฉินได้รับดวงอาทิตย์สีทองแห่งการทำลายล้าง และออกจากเส้นทางพร้อมกับสตรีพันดารา ก่อนที่สัตว์ประหลาดจะโจมตีอีกครั้ง จางลั่วเฉินก็พลิกมือของเขาและหยิบคัมภีร์ลับกาลเวลาและมิติออกมา คัมภีร์ลับแห่งกาลเวลาและมิติมีประโยชน์มากกว่าดวงอาทิตย์สีทองแห่งการทำลายล้าง ในการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่เปลี่ยนร่างจากพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งมิติ หลังจากเปิดคัมภีร์ลับแห่งกาลเวลาและมิติแล้ว ลำแสงสีเงินก็ปรากฏขึ้น พวกมันสร้างพื้นที่หลายมิติ 12 ชั้นอย่างรวดเร็ว แล้วห่อหุ้มสัตว์ประหลาดไว้ ว้าว สัตว์ประหลาดส่งเสียงคำรามสั่นสะเทือนแผ่นดิน พลังมิติที่รุนแรงของมันเพิ่มขึ้น ทำให้พื้นที่หลายมิติแตกสลายอย่างต่อเนื่อง จางลั่วเฉินรวบรวมกฎแห่งมิติ และใช้วิชามิติภายในพื้นที่หลายมิติ ตุ้ม เมื่อมิติขนาดใหญ่พังทลายลง ร่างของสัตว์ประหลาดก็แตกสลายเช่นกัน มันแทบจะแหลกสลายเป็นผง อย่างไรก็ตาม จางลั่วเฉินไม่ได้ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เพราะเขาพบว่าร่างที่พังทลายของสัตว์ประหลาดกำลังประกอบกลับคืนอย่างรวดเร็ว ราวกับว่ามันมีร่างกายเป็นอมตะ สตรีพันดาราพบจุดอ่อนของสัตว์ประหลาด โดยใช้ดวงตาศักดิ์สิทธิ์แห่งต้นกำเนิดของนางและกล่าวว่า พลังศักดิ์สิทธิ์แห่งมิติเป็นเพียงรองเท่านั้น โดยพื้นฐานแล้วมันเป็นเจตจำนงที่โกรธจัด มันจะไม่ตายตราบใดที่เจตจำนงยังมีชีวิตอยู่ เมื่อได้ยินสิ่งนี้จิตใจของจางลั่วเฉินก็เคลื่อนไหวทันที วิธีแก้ปัญหาก็ผุดขึ้นมาในใจของเขาทันที เขารวบรวมกฎแห่งกาลเวลาเพื่อปลดปล่อยพลังลึกลับแห่งกาลเวลา และแตะเบาๆบนคัมภีร์ลับกาลเวลาและมิติ ใบมีดแห่งกาลเวลาโผล่ออกมาและตัดเข้าไปในร่างของสัตว์ประหลาดที่เพิ่งสร้างใหม่ ว้า สัตว์ประหลาดกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ดูเหมือนว่าจะได้รับความเสียหายอย่างมาก การโจมตีได้ผล ดังนั้นจางลั่วเฉินจึงยังคงโจมตีต่อไป เขาสร้างกระบี่แห่งกาลเวลาขึ้นหลายสิบเล่ม และส่งมันเข้าไปในร่างของสัตว์ประหลาด และฟันมันครั้งแล้วครั้งเล่า ในที่สุดความพิโรธของมันก็ถูกทำลายลง ร่างของสัตว์ประหลาดทรุดตัวลงในทันที และกลายเป็นผลึกพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งมิติอันบริสุทธิ์ที่พุ่งออกมาจากมิติหลายมิติ ว้าว ขณะที่จางลั่วเฉินและสตรีพันดารากำลังจะถอนหายใจด้วยความโล่งอก พวกเขาก็ได้ยินเสียงคำรามที่ดังอึกทึกครึกโครม อุโมงค์สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง และสัตว์ประหลาดแปลกๆทุกชนิดก็วิ่งออกมาจากพวกมัน มีสัตว์ประหลาดมากกว่าหนึ่งตัวออกจากอุโมงค์ไอพลังของพวกเขามีพลังมาก ในช่วงพริบตาสัตว์ประหลาดหลายร้อยตัวก็ปรากฏตัวขึ้นในพื้นที่เปิดโล่งพวกมันอัดแน่นไปด้วยโมเมนตัมที่น่ากลัว สัตว์ประหลาดที่เกิดจากพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งมิติสัตว์ประหลาดที่เกิดจากพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งต้นกำเนิดมีแม้แต่สัตว์ประหลาดที่เกิดจากพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งกาลเวลาและความมืด มีเทพกี่องค์ที่ต่อสู้กันที่นี่เนี่ย ม่านตาของสตรีพันดาราหดตัวลง การฆ่าสัตว์ประหลาดนั้นก็เหมือนกับการจิ้มรังแตน ผลลัพธ์ที่ได้ดึงดูดสัตว์ประหลาดอื่นๆมากกว่า100ชนิดเห็นได้ชัดว่าพวกเขาตกลงไปในถ้ำสัตว์ประหลาด และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ